ความรักมันเล่นกล หรือใครดลจิตใจ ให้หัวใจฉันมีเพียงเธอ ใจหนอใจเจ้ากรรม ทำให้คนต้องมา เฝ้ามองหาแค่เธอ ร่ำไป ห่วงและห่วงแต่ยอดดวงใจ เก็บเธอไว้ ในใจของฉันเสมอ สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน สลักในดวงใจ สลักจิตไว้เพียงเธอ จะนานเท่าไรไม่มีลบเลือน
ยังไงผมก็ไม่ยอมแต่งงานกับคุณหญิงจันทราคุณพ่อใช้ผมเลิกกับเมีย แล้วไปแต่งงานกับคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ผมทำไม่ได้หรอกครับ
ถ้างั้นก็เชิญไปเลยน้ำหน้ายังมันจะไปได้สักกี่น้ำถ้าไม่มีบารมีพ่อแม่คุบหัวให้มันอยู่ อีกไม่นานมันก็ต้องสมสารกลับมานี่
คุณพ่อไม่มีวันได้เห็นวันนั้นแน่ เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย ที่ผมจะเหยียบภักดีบดินทร์
แต่ว่า
ตาภาคอยู่ไหนอะลูก ตาภาค
Come on, everybody, clap your hands. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this. Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year. Do you remember when things were really humming? Yeah, let's twist again. Twisting time is here.
ท่านเจ้าคุณภักดีบดินทร์มาถึงแล้วครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ คอยเดี๋ยวนะ
ได้ครับหมอ
เจ้าคุณพี่มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะหม่อม
ขอบพระคุณคุณพี่มากเลยที่เมตตามางานวันเกิดของน้อง
ถ้าไม่มาก็คงจะต้องฟังหล่อนบ่นไปอีกหลายวันก็มาให้มันหมดเรื่องซะเลยดีกว่า
แหมคุณพี่ก็น้องเหรอคะจะกล้าบ่นคุณพี่
เห็นหล่อนบ่นอยู่เรื่อย
เชิญข้างในเลยค่ะ
สวัสดีครับหมอ
อ้าว
ขอโทษนะครับที่มาช้าไปหน่อย
โอ้ยไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรแหมวันนี้โหเต็มที่เลยนะนะตะพีชนะคุณหญิงจันทราพิมพรายแล้วก็พรพจน์วันนี้สนุกให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะหม่อมย่า
เออ คุณลำพาว่าจะถามหน่อยว่าคุณพี่ลำเพยเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ออดแอดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ธรรมดาของคนเป็นโรคหัวใจ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณแม่ก็ไม่ควรจะมางานนี้เลยนะคะเพราะว่าพี่สาวแท้ๆของคุณแม่นอนป่วยอยู่ คุณแม่ก็ควรที่จะไปดูแล เพราะยังไงซะ หม่อมอาก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วจริงไหมคะหม่อมอา เอ๊หรือว่า คุณแม่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ออกงานกับเจ้าคุณพ่อในฐานะคุณผู้หญิงของภักดีบดินทร์ เพราะว่าคุณผู้หญิงตัวจริงเนี่ยนอนป่วยอยู่มาไม่ได้
คุณจันทรา ผมขอร้องฮะ พูดจาให้เกียรติแม่ผมด้วย
ถึงเจ้าคุณพี่ไม่มาคุณลำพาเขาก็ต้องมาอยู่ดีแหละเพราะว่าวันนี้ลูกสาวเขาจะร้องเพลงเขาจะมีการแสดงคืนนี้แม่เขาก็ต้องมาดูสิ
วันนี้น้องเพนจะร้องเพลงด้วยเหรอครับ
จ้ะ วันนี้แม่เพนเขาจะมีการแสดงพิเศษสำหรับคืนนี้เลย
อ่ะอาคี แล้วลูกชายเธออยู่ไหน
นั่นสิคะหม่อมย่าวันนี้พริมยังไม่เห็นอาเดียวสุดโก้ของพริมเลยนะคะ
เดี๋ยวจะได้เห็นแน่นอนจ้ะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอเชิญพบกับหม่อมราชวงศ์ภูสิทธิ์กฤษดาลักษณ์และคุณเพียงเพ็ญภักดีบดินทร์ครับ
ชายอื่นหมื่นแสนชายไหนไม่แม้นไม่เทียมเทียบทัน ชายหนึ่งเท่านั้น ฉันผูกพันจริงใจ เป็นชายเดียวที่เหนี่ยวรักแท้แน่หทัยเหมือนเธอกำดวงใจ
คู่นี้เขาช่างเหมาะสมกันจริงๆเลยนะคะ ทั้งหน้าตาฐานะแล้วก็ชาติตระกูลค่ะ
ไพเราะรื่นหูถ้อยคำกล่าววอนยังไม่ อาจถอนรักจากเธอ
เนี่ยนางในฝันเลย
มัน
อยากได้เธอมาครอบครอง
คุณชายเดียวก็ล้อหล่อโก้โก้
นางใดหรือจะเข้าใจที่ซื่อ
เห็นแล้วหัวใจเต้นแรง
ตรง
จำไว้นะยายพริม
น้ำใจงามสูงส่ง
ถ้าจะหาผู้ชายแต่งงานสักคนเนี่ยอย่าให้ด้อยกว่าชายเดียว
จึงพาลุ่มหลง
แต่ถ้าหาดีเท่าไม่ได้
รำพัน อ้อมอกเธอเสมอห้อง
ก็ไม่ต้องตงแต่งหรอก
ค่ะคุณแม่
ที่จะคอยป้อง
โธ่คุณแม่ครับ
กันภัย
แล้วอย่างยายพริมเนี่ยจะต้องเกิดอีกสักกี่ชาติ
ฉันจะแอบแฝงกายอยู่ใกล้ตรงดวงใจนั้น
จึงจะหาได้อย่างอาเดียวล่ะครับ
วงแขนเธออีกสองจะโอบกันพ้องโพยภัยชะกันอ้อมอกเธอนี่เท่านั้นฉันพร้อมจะมอบ ดวงใจ ชายอื่น
นี่ บอกตามตรงนะ ตอนที่เจ้าคุณพี่เนี่ยแต่งงานกับคุณพี่ลำเพยแล้วได้เธอมาเป็นของแถมเนี่ยฉันไม่ค่อยพอใจนักหรอก แต่ฉันต้องขอชมนะว่าเธอเลี้ยงลูกได้ดีจริงๆนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณค่ะหม่อม น่าชื่นใจจริงๆเนาะ ตาพิษก็ได้เป็นหมอส่วนแม่เพนก็ร่ำเรียนจนจบอักษรศาสตร์กิริยามารยาทดูสิงดงามสมกับเป็นกุลสตรี อืม ฉันบอกตรงๆนะ ถ้าใครได้เป็นลูกสะใภ้โชคดีจริงๆเลย <laughs>
ฉันเลยขอตัวกลับก่อนนะเป็นห่วงแม่ลำเพยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่
อืม ขอโทษคุณชายด้วยที่อยู่นานไม่ได้
ผมฝากกราบคุณป้าหญิงด้วยนะครับพอดีวันนี้ผมยุ่งทั้งวันก็เลยไม่ได้ไปหา
ไม่เป็นไรคุณชายก็ไปหาเกือบทุกวันอยู่แล้วเนี่ย เว้นไปสักบ้างก็คงไม่เป็นไรนะ
แต่ผมเต็มใจครับ ผมอยากให้คุณป้าหญิงหายไวๆครับ
คุณป้าหญิงป่วยเพราะตรอมใจนะคะไม่ใช่ป่วยเพราะไข้หวัดจะได้หายไวๆอย่างคุณป้าหญิงเนี่ยเขาเรียกว่าต้นไม้ตายเพราะลูก
คุณหญิงเลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม
ทำไมจะพูดไม่ได้ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องจริง ใครๆก็รู้ว่าคุณป้าหญิงนอนแบบอยู่แบบเนี้ยเพราะไอ้ผู้ชายเลวๆคนนั้น
ฉันกลับละ
เจ้าคุณลุงครับ ผมคิดว่า มันถึงเวลาที่เราจะต้องตามตัวพี่ภาคนะครับ
อย่าเอ่ยชื่อนี้ให้ลุงได้ยินอีก
แต่เจ้าคุณลุงครับ มันอาจจะเป็นหนทางเดียว ที่ทำให้อาการของคุณป้าหญิงดีขึ้นนะครับ
ไม่มีวัน เพราะสิ่งที่ไอ้ภาคมันทำไว้มันร้ายกาจเกินกว่าที่ลุงจะให้อภัยมันได้ ยังไงลุงก็ไม่ยอมให้มันกลับมาเหยียบภักดีบดินทร์อีก
ผมยอมรับผิดครับที่ผมยอมมั่นกับคุณหญิงจันทรา ทั้งที่ผมไม่ได้รักเธอเลย ผมรักมาร์กาเร็ต และเรากำลังจะมีลูกด้วยกัน
ฉันจะยอมรับลูกในท้องนางแหม่มนั้นเป็นหลานแต่แกต้องสัญญาว่าแกจะต้องแต่งงานกับคุณหญิงแล้วส่งนางแหม่มของแกนี่กลับไปอังกฤษซะ
ผมทำไม่ได้หรอกครับ
ถ้างั้นก็เชิญไปเลย ถ้าแกเห็นว่านางเมียแหม่มของแกนี่สำคัญกว่าพ่อแม่แก ใส่ห่วงไป แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่
ผมกราบขอโทษคุณแม่ ที่ผมไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณคุณแม่ แต่ผมอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้จริงๆผมลาครับคุณแม่
ตะภาค ตะภาคอยู่ไหนอะลูก ตะภาคอยู่ไหนลูกกลับมาหาแม่นะ ตะภาคกลับมาหาแม่นะลูกตะภาคอยู่ไหน ตะภาคใช่ไหมลูก ภาคกลับมาหาแม่แล้วเหรอลูก มาหาแม่สิลูก ตะภาคตะภาคจะไปไหนลูก ภาคจะไปไหนหาแม่ก่อนรอแม่ก่อนลูกตะภาค รอแม่ก่อนลูกตะภาคจะไปไหนหาแม่ก่อน ตาภาครอแม่ก่อนลูก ตาภาครอแม่ก่อนลูก ตาภาค คุณหญิงคุณหญิงขาคุณหญิงจะเดินมา ตาภาคตาภาค อ้าว คุณหญิง คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิง คุณหญิงคะคุณหญิง ใครก็ได้ได้ยินไหมช่วยด้วยคุณหญิงตกบันได
เจ้าคุณลุงครับ เจ้าคุณลุงครับ
ฮะ
ที่บ้านภักดีบดินทร์โทรมาบอกว่า คุณป้าหญิงตกบันไดครับ
ฮะ